สวัสดีครับ พบกับผมต้นตระกูลไทยอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันสำหรับใครที่เป็นศิลปิน หรือว่าใครที่กำลังจะเป็นศิลปิน หรือว่าใครก็ตามที่อยากจะเป็นศิลปิน ไม่ว่าคุณจะร้องเพลงนะครับ แล้วก็นักพูด นักแสดง ที่ใช้เทคนิคการใช้เสียงทั้งหมดนะครับ หลายท่านอาจจะทราบแล้วว่าวิธีการรักษาเสียงรักษาสุขภาพทำยังไง แต่บางท่านยังไม่รู้วันนี้ผมนำเคล็ดลับดีๆมาฝากกันนะครับ เทคนิคในการดูแลรักษาเส้นเสียงและก็สุขภาพในการใช้เสียงนะครับ ข้อ 1 นอนให้ได้ 6-8 ชั่วโมงนะครับ โอ้ทำไม่ได้หรอกครู ผมต้องทำโน่นนี่นั่น โอ้ผมต้องเล่นเกม โอ้หนู 6-8 ชั่วโมงทำได้ไหมขอนะ ถ้าอยากจะเป็นคนที่มีเสียงไพเราะนะครับ ข้อ 2 นะครับ งดบุหรี่ งดสถานที่ที่มีฝุ่นละอองควันเยอะๆนะครับ สิ่งเสพติดทั้งหลาย งดครับ ทุกอย่างจะต้องใช้สมาธิอย่างเดียว แล้วก็ใช้จิตวิญญาณในการร้องเพลง หรือว่าพูดจะต้องพูดจากความเข้าใจนำเสนอสารนั้นถึงผู้ฟังตรงไปตรงมาด้วยความเข้าใจของเรา และก็ท่านผู้ฟังเข้าใจด้วยนะครับ ข้อที่3นะครับก็คือพยายามอย่าตะโกนแข่งกับเสียงอะไรทั้งสิ้น โอ้เสียงดนตรีดังมากเลย อยู่หน้ารถแห่เสียงบึ้มบึ้มบึ้มไม่จำเป็นต้องแข่งครับ ปล่อยไปนะครับ สบายๆผ่อนคลายมีความสุขนะครับ สนุกไปกับสิ่งรอบข้าง แต่ก็อย่าตะโกนนะครับ เส้นเสียงเรามีค่ายิ่งกว่าทองคำอีกนะ รักษาไว้ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือ ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ ทานอาหารให้ครบนะครับ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน วิตามิน เกลือแร่ต่างๆ ให้ครบนะครับ ให้ร่างกายเราแข็งแรงนะครับ แล้วก็ข้อต่อไปนี่ก็จะเป็นรับประทานวิตามินซีเยอะๆนะ พวกส้มเขียวหวาน พวกผลไม้ที่มีรสส้ม หรือว่าเป็นวิตามินซีที่เป็นสำเร็จรูปก็ได้ ทานทุกวันป้องกันการเป็นหวัดนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือหลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงอะไรครู หลีกเลี่ยงอาหารเผ็ดจัด อาหารมันจัด อุ้ย ผมชอบส้มตำมากๆเลย หนูชอบส้มตำมากๆทำไง ทานได้ แต่ว่า หลังใช้เสียงละ หลังเลิกร้องเพลงละ อันนั้นโอเค เต็มที่เลยครับ แต่ถ้าก่อนจะขึ้น พยายามลดก่อน ก่อนจะขึ้นเวทีเนี่ย เพราะว่ามันจะทำให้น้ำลายเราเยอะ ลูกอมอีกอย่างหนึ่งนะครับ จะทำให้น้ำลายเราเยอะ ระวังด้วยนะครับ แล้วก็ดื่มน้ำ อุณหภูมิห้องนะ ไม่เย็นเกินไป ไม่ร้อนเกินไป ดื่มน้ำเยอะๆ อย่างน้อยๆวันละ 1 ลิตร หรือมากกว่านั้นยิ่งดีครับ ให้ร่างกายเราผ่อนคลาย ขับถ่ายได้สะดวกนั่นเองนะครับ อย่าท้องผูกนะ แล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับ นี่คือเคล็ดลับดีๆที่นำมาฝากกันในช่วงนี้ สำหรับใครที่อยากจะรู้เรื่องราวของการใช้เสียงก็ทักทายกันเข้ามาแล้วกัน จะมีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันแบบนี้เรื่อยๆนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ